ธรรมะมีสติ ธรรมะแบบชาวบ้าน โสรยาจอยสามเก้าเจ็ดแปด ฝากกดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวผีสางเทวดาที่ไหนหรอก สิ่งที่ต้องกลัวมากที่สุด คือการกระทำของเรา กระทำชั่ว กรรมชั่ว หรือการกระทำที่ไม่ดีของเรานั่นเองแหละ เราเองเป็นคนก่อกรรมชั่วขึ้นมาเอง เวรกรรมจะตามมาในชาตินี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า ชาติไหน นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด จากการกระทำของเรา ความชั่วทุกอย่าง แม้ไม่มีใครรู้ แม้ไม่มีใครเห็น แต่มันก็คือความชั่ว เพียงแต่จะชั่วเร็วหรือชั่วช้า หากมีคนรู้ คนเห็นเร็ว ก็ชั่วเร็ว แต่ถ้ายังไม่มีคนรู้ คนเห็น ก็ชั่วช้า